สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เช้าวันอาทิตย์แบบนี้เพิ่งตื่นนอนมานะครับ เสียงจะแห้งๆไปสักนิดนึง แต่ก็อยากจะอัดคลิปวิดีโอที่สดใหม่นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับอ่ะโอเค วันนี้จะเป็นเรื่องราวของการค้นหาข้อมูลด้วย perplexity ai นะครับ เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยมีความโดดเด่นในการค้นหาข้อมูล คือในอดีตเนี่ยเวลาที่เราค้นหาข้อมูลกัน เราก็จะใช้ Search Engine อย่างเช่น Bing หรือว่า Google Search นะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาในส่วนของ เอ ไอ ในการค้นหาข้อมูล และตัวของ perplexity ai เองเนี่ยก็สามารถค้นหาข้อมูลได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าจะถามผมว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดเราใช้แผนฟรี ถ้าเกิดเราใช้แผนชำระเงินจะมีการค้นหาข้อมูลที่แตกต่างกันหรือเปล่า อันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวผมเองก็ยังไม่ได้ใช้แผนแบบชำระเงินนั่นเอง โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้ perplexity ai ในการค้นหาข้อมูลกันดีกว่า เบื้องต้นครับ เราทำการติดตั้ง perplexity ai นะครับ ตัวสะกดแบบนี้เลยครับ คุณใส่เข้าไปในช่องค้นหาแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Play Store นะครับ Google Play ค้นหาข้อมูลแล้วก็ติดตั้งไปหรือว่า App Store คุณก็ลองค้นหาดูก็แล้วกัน แต่ตัวอย่างนี้นะครับผมใช้เป็นสมาร์ทโฟน Android ก็จะประมาณนี้ อ่ะโอเค หลังจากติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยอ่า Perplexity นะครับจะมีหน้าตาแบบนี้ครับ เอานิ้วกดไปที่ Perplexity ได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่ระบบกันด้วย Continue with Google ก็คือเข้าสู่ระบบด้วย Gmail นั่นเอง ถ้าหากว่าคุณใช้สมาร์ทโฟน Android จะเป็นอะไรที่ง่ายนะฮะ อ่ะโอเค กดเลือกไปที่ Gmail Account ของคุณนะครับที่ติดตั้งออยู่บนสมาร์ทโฟน แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะพาเราเข้าสู่ระบบนะ จะมีหน้าต่างมาต้อนรับเราบอกว่าถ้าเกิดเราอยากจะใช้แผน Pro เนี่ยราคา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือน อันนี้คือชำระเงินเป็นรายเดือน แต่ว่าถ้าชำระเงินเป็นรายปีนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท เราบอกว่าเราอยากจะทดลองใช้แผนฟรีก่อน เราปิดหน้านี้ไปได้เลยนะครับ จากนั้นทางด้านล่างจะมีช่องสำหรับรับ prompt อยู่ตรงนี้เหมือน เอ ไอ ทุกๆตัวนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการค้นหาข้อมูลด้วย perplexity ai กันนะโอเคสำหรับข้อมูลที่ผมต้องการค้นหาเป็นตัวอย่างในวันนี้ก็คือแนะนำสเปคคอมพิวเตอร์สำหรับใช้กับ Windows สิบเอ็ด ให้หน่อย ผมต้องการคัดลอกข้อความตรงนี้ไปใส่ในช่องรับ prompt นะครับ ของคุณผู้ชมก็สามารถพิมพ์สดบนสมาร์ทโฟนได้เลย แล้วก็เอานิ้วกดที่ปุ่มจรวดนะครับ เขาจะทำการค้นหาข้อมูลมาให้กับเรา สังเกตนะครับ ข้อมูลที่เขาค้นหามานั้นจะเป็นในส่วนของ answer ก็คือคำตอบคำตอบตรงนี้จะเป็นคำตอบในลักษณะที่เป็นบทสรุปนะครับ โดยจะมีซอสที่อยู่ทางด้านบนก็คือจะเป็นลิงก์อาจะเป็นลิงก์ที่มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องนำมาประมวลผลตรงนี้นะครับ สามารถกดเข้าไปดูครับว่าลิงก์ต้นทางนั้นมีอะไรบ้าง นะครับ หลังจากนั้นในส่วนทางด้านล่างครับ จะเป็นในส่วนของ เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ เนื้อหาที่เราทำการค้นหา เพราะฉะนั้นแล้วนอกจากที่เราจะค้นหาข้อมูลแล้วได้เป็นบทสรุปแล้ว เรายังได้ข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆ ที่อาจจะอยากรู้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลทางด้านบน ก็สามารถกดนิ้วเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้อ่ะอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมก็กดนิ้วเข้าไปก็จะเห็นว่าเขาก็จะหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้กับเรานะครับอ่ะ ปิดกลับไปก่อนนะ โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างเดี๋ยวผมเอา เอาพร้อมไปใส่อีกรอบนึง พอดีปิดไปแล้วก็จะกลับมาที่หน้านี้นะ โอเค อ่ะเอาใส่เข้าไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่านอกจากข้อมูลที่เป็นบทสรุปเป็นลิงก์ต้นทางแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ย ตัวของ perplexity ai เนี่ยนะครับเขายังทำอะไรได้อีก ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมเพิ่มเติมสักนิดนึงสังเกตนะเมนูต่างๆ ยังคงเป็นภาษาอังกฤษนะ ถึงแม้ว่า ข้อความค้นหาที่เราพิมพ์ภาษาไทยเข้าไป แล้วก็ข้อมูลที่เราได้รับออกมานั้นเป็นภาษาไทยก็จริงนะครับ แต่ในส่วนของเมนูยังคงเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งตรงนี้ อาจจะต้องหาเวลาเข้าไปทดลองดูนะครับ ว่าเราสามารถที่จะไปเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยได้หรือเปล่า ซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลามากหน่อยก็ขอยกยอดไปในคลิปวิดีโอต่อๆไปก็แล้วกันนะครับอ่ะมาดูกันต่อนะว่าตัวของ perplexity ai ทำอะไรได้อีก คือนอกจากที่เขาจะหาข้อมูลเป็นบทสรุปให้กับเราตรงนี้ได้แล้วเนี่ยนะครับ มันยังมีปุ่มตรงนี้อยู่ครับ เอานิ้วกดไปที่ปุ่มตรงนี้ได้เลย จะเห็นว่าเขาก็จะ นำข้อมูลในส่วนของรูปภาพมาให้กับเราด้วย แล้วก็นอกจากนี้นะยังมีในส่วนของวิดีโอให้ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับลิงก์ต่างๆ เหล่านี้ก็ไปดึงลิงก์มาจาก YouTube นั่นเอง ซึ่งนอกจากที่เราจะได้ข้อมูลที่เป็นเป็นตัวอักษรนะครับ เป็นรูปภาพ แล้วก็ยังมีข้อมูลที่เป็นวิดีโอให้กับเราอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตัว Perplexity เนี่ย ค้นหาข้อมูลให้กับเรามา อย่างครบถ้วน ถึงแม้ว่าเราจะเขียน prompt แค่เพียง prompt เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการใช้งาน เอ ไอ ในการค้นหาข้อมูลเนี่ยมันเป็น มิติใหม่อีกมิติหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นว่ามันจะดีแค่ไหนจะดีมากกว่า Search Engine หรือเปล่า อันนี้อาจจะต้องอยู่ในดุลพินิจแล้วก็วิจารณญาณของทุกๆท่านนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Perplexity เอ่อ Perplexity ชอบผมชอบออกเสียงสลับกันอยู่เรื่อยนะครับ เดี๋ยวขอทวนสักนิดนึงว่าออกเสียงผิดหรือเปล่า Perplexity นะครับ โอเค หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะครับจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วก็ถ้ามีคำถามเหมือนเช่นเคยเลยครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามเหมือนเช่นเคยเลย วันนี้คงลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ